ลุงนภาอยู่
อืม
ลุงนภาพญาเล
อยากกินไข่เจียวหมูสับแหน่
เกิดอีหยังขึ้นค่ะ
เกิดอะไร
มื้อนี้แม่ลุงเพิ่นเฮ็ด
ลุงลาเอาตำแหน่งเพื่อที่จะไปดูแล
คุณแม่
ครอบครัวคุณแม
บุพการีเรา
่
อุ้ยบ่าวผู้ใดปล่อยบ่าว
คุณแม่ของเราบ่ค่อยสำบายแล้ว
แม่น
แล้วก็สิลาพักเลยที่
บ้านไอเอิญอีหยัง
เที่ยง
นั่นนะ
กะว่าวกะว่าวนี่แหละ
บักเอิญบ่าว
เออบ่าว
มันก็เอิ้นเบา
บ่าว บ่าว
แต่ละเบิดที่ไหนเนาะผมแม่คือบ่เจ็บอยู่เลย
สิมาบ่าวมาบ่าวหยังเบา ผู้ตาคือแดงแท้
อยู่เด็ดร้านค่ะ
นี่พุ่นล่ะ
อันนี้ร้านค้าแต่เป็นร้านเขาที่ฉันเคยกินอยู่ที่ร้านปูน
ไปวิกอันใส่อันให้จะเปลี่ยนในความสิคืออยู่ทรงนี่สิ
บ่าว สื่อบ่าว
นั่งดัดตัว
สิท้าใส่กับคือบ่ท้า
บ้านฉันเนี่ยที่เป็นแบบเบาอันนั้น
เอิญบ่าวกับเบ่า
จำบ่ได้
เบาที่เป็นแบบที่เขาใส่เสียงธนูนั่นแหม่ดังวิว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 นะวิววิวเอิ้นหยังเกาะ
โง่ เอิญอีหยังวะไอ้ไก่ก็เอิญอีหยังก่อนที่มันดังวื้อวือวื้อวือน่ะไหม
ซื้อได้กินมาให้เด้อพะนัน ธนู
เออธนู
ดื้อดึมดื้อ
รำคาญอยู่
ดื้อดึงเออดื้อดึงดื้อดึงคอยจะเป็นผู้ปล่อยลุงคอยจะเป็นผู้แลน
ดึมดื้อดึม เออ
ตะกี้
อุ้ยแต่กี่ล้มมัน
ดื้อดึมดื้อดึม
นั่งเฮ็ดอยู่หั่นแหละ
กี่ล้มมันแห้งเนาะ
ดื้อดึมดื้อดึม
ดื้อดึมอีหยัง
อะไร
โอ้เดี๋ยวจังทาย
เอาช็อตเด็ดนี่หนีดิ ทะเลาะช็อตเด็ดผู้เดียวนี่หนีดิ
แน่นอน
มันจะมีร้านเขาอยู่ตรงหน้าวัด พอข่อยมาก็เอกาตอนมันเจอพักกันนอนหลับ มันเป็นดอกลูกไส้แล้วล้อรอแต่หักบักคัก
ผู้ใด
ฮะ
ใคร
ลูกไส้แต่ของหลานมันเขาปิดมาไหนไก่
ไม่เป็นหยัง
ว้า
ไอ้คนเก่งเลยผู้ผิดตัวนี้แบบเมื่อท้ายที่เนี่ย
นั่นต้องแท้เต็นขาวๆ
ไม่ร้านตามสอบตามสั่งบ่ในหมู่บ้านนี่
เอาก๋วยเตี๋ยวนี่คือเอาก๋วยเตี๋ยวข้างหน้า
ถ้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนี้
นี่ดีมันนี่หนังงาน
ร้านอยู่
อ๋อเจ
ดี
ทางเขา
ไปสัตว์
แม่ไม่ร้านตามสั่งมาครับอยู่ในบ้านนี่ ไม่มีหมาย
มิดซีรีเลย
ทัน
เอาแล้วคือซองบนห้องอยู่แล้วคือบ่ตอบ
แต่เราถามแม่ใดล่ะ
บ่ตอบอย่างเลยค่ะ ยัง
สิหูจักบ่ล่ะว่าเฮามากินก๋วยเตี๋ยวทั้งหน้าโทรหาเอาบ่
บอนั่งบอกให้เอาไปให้
จังได๋เห็นคนมาแล้วจังได๋เรียนเฝ้าเรียนเขาเฮียนมานี่
ซื้อไปให้
บ่เชื่อบ่ว่าต่อให้มาเฮากินอิ่มพอดี
ไปบอกนำเฮาบ่
ไม่มีตังค์อยู่เป็นบ่
เพราะว่า เพิ่นกำลังงวยง่าย
นี่มองเก็บคุณ
เป็นไดลูก ตำรวจ
เมื่อย
ฮะ
อย่าบอกนะว่าเธอพายแม่
เมื่อยยังคือนอนแต่เบิดขา เมื่อยบ่เช้า
ปิดหมดพี่น้องเอ้ยจะมาเบิ่งเด้อว่าจักสิ ได้กินบ่เข้ามื้อนี้คือร้านค้าคือปิดหมดแต่เธอจะตูบบ่มื้อนี้
เนี่ย ตูบตูบมึงว่าร้านแล้ว
บอกอย่าบอกนะว่าเธอ
เซอร์ไพรส์แม่
ที่ไปกินเขาคนบาทหลวงพ่อ
ครับ เราสิบอกเลย ดิฉันสาวต่อไปกินข้าววัด
เอาปีเบิร์ด แรงมาก
เอา
เหมือนโดนตบเลย
อ้าสู่อ๋อมีเบียร์พง พร้อมพงกับพงสี
ที่แน่ๆไม่น่ากินวะเนี่ยโอ้มันคือออกมาเบิดแล้วเอฟมันเป็นแต่ไม่ได้กินครับ
นี่แหละ
นั่นล่ะ
ก็เลยจังอยากเรียนมาเบิ่ง
ร้าน
นี่นะเต็นเขาเต็นแดงๆนั่นน่ะเขา
ก่อน
สวัสดีครับร้าน
มากินน่ะ ลูกไส้เจ้าของร้านตาฮักตาฮัก
ไอเดียพี่น้อง
เลี้ยงไว้อีกจัก3 ปีกินได้เลย
เอา
ยังหน่อยอยู่
แต่ว่าปิดเปิดบอก
เกิดที่
ที่จังเล่าเปิดอยู่
ยัง เปิดอยู่
เออเลิศไปกาแฟโบราณบ่น่ะ
เออกูอยากร้านกาแฟอยู่
ร้านปิ้งตับร้านนี้ดี
กาแฟโบราณ
ให้คู่กันอุ้ยก็เลยแกะขี้ดังใส่หนากล่องโอ้ยฮะ
ลืมบอก
ลืมข่าวก็ไม่เดียก็มากระดีใส่แต๊บมึงสิเนาะ โอ้คุณแม่แล้วถ่ารถเมื่อเฮือน เออแน่ เออ คุณแม่แล้วถ่ารถเมื่อ
อันนั้นแบนลั่นอันนั้นบ่
บ่าบิน
ขนม
บ่าบินบ่สุกมึงนั่นแหละ
อุ้ยบอกเฮียงแท้
แม่นบ่ได้กินอะไรทั้งยืงอุ้ยบ่ทันได้ปิดนั่น
ไปไปไป
ยังบ่ปิด ไปเลยค่ะ
แน่แม่
พุ่นน่ะสะอวนเนาะเขาไปใส่เขาก็มีแต่คนหูจักน่ะเอาเบิ่งเอา
บ่ให้มีรถกลับ อันพูดหรอบ่ครับ
แม่ ครับแม่ โอ้ย เปิดเลย ลืมบอกแล้วเมื่อวานนี่บอกว่าให้อย่าเฝ้าเก็บ
ข่าวบอ ข่าว
โอ้ย
ตายแล้ว
อวสานค่ะ
แม่มีไข่ซีฟองของหนูก็กินได้แล้ว ทอดไข่เจียวก็ได้แม่ อ๋อ สอบอะไรหงอีกวะเนี่ย
เออ จบ
นี่เด็ก
จบแล้ว
มาคุณแม่นี่เด้ ต้มมา
โอ้ย สุดท้ายกูต้มมาม่าโอ้ตะลุดตูนเจ้าของแต่สู
เจ็บคอ
เมื่อคืนก็บ่ได้กินข้าว
แม่นฉันก็ยัง กินพอปานนั้น
ที่บ่ได้เอาสองกล่องหมดที่อิ่ม
อันนี้ก่อน
สรุปแล้วบ่ได้กิน
เอาต้มยำเนี่ย เอาต้มยำ
หนูเอาอันกล่องเขียวๆ สองกล่อง
ที่นี่นี่บ่สองกล่อง
แมน แม่เทใส่กันเป็นกล่องเดียวไหม
อันนี้กล่องนึงบ่ป้า
เนียนครับ
จ้า
ไปเบิ่งถ่ายคลิปคุณแม่ก่อน
ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วเนี่ย
ถ่ายสิถ่ายรูปติมาสุดท้ายให้
แล้วว่าแล้วนี่ไทยกลับมานานแล้วบัดนี้ก็เลยว่าคือบ่ไทยกลับมานำน้ำสด มานำอันนี้มานำนี่
อ๋อ มาหนูถ่าย
ไทยเนี่ยถ่ายคุณยาย
โอ้ยบ่ธรรมดาเลย
ไทยมาเห็นน้ำเนเด้อของเธอน่ะ
เออ
ลูกสาวคอยตัวบอกคอยจังคอยฮู้
โลรถผู้เดียวพร้อม
ผู้เดียว
แม่
แม่กล่องอยู่ทางใด
กล้องอยู่ทางไหนแม่คือมีแต่
โอ้ยเห็นแล้ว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 
มันน่าเขาเฮ็ดให้อยู่ตัว
หนึ่ง สองสาม
กดไลค์น้ำยายจะสิยาย
ยายชุดสองนิ้วชุดสองนิ้ว เออหนึ่งสองสาม ว่าสองสอง
ของกับแม่
อ่ะหนึ่งสอง
บ่เป็น
หนึ่งสอง เออคือ
เดี๋ยวจะเข้า
Mini heart mini heart
นี่ฮะ
ยายมียายเราเห็ดเป็นบ่ล่ะ
เป็นดอก
เอาอีกรูปหนึงเอาอีกรูปหนึง
พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้จะกดจะบอกกันคลิปหน้านะ
เดี๋ยว ยาย
ครับสวัสดีครับ
มันคือบ่ติดแล้วบัดนี้ กล้องดับโทรศัพท์ดับมันแบตเมิดบ่ยาย
มารับเด้บัดนี้
ยัดเบิดแล้ว
แบตเมิดแล้วบัดนี้
เฮ็ดจังไดบัดเฮ็ดจังไดสิได้อะ
ชาร์จแล้วครับ
ได้แล้วได้หลายรูปแล้ว
ได้แล้วได้รูปแล้วครับ แต่ว่า
อันคนนี้นี่ซื้อจังได
อันนี้ซื้อท่านยศ
ติ
แมนครับ
บอกคนนั้นในเรื่อง
ไม่ได้คือเป็นแดนเซอร์ครับ
มันบูเด้เป็นไง
บ่ฮู้ดอกลูกสาวเขาอยู่กุ๊ก
อันนี้ไทยรูปน้ำแล้ว
เออ
เป็นธรรมดาได้นี่
แมน
เขาอยู่กรุงเทพเขา
ส่งรูปให้ลูกสาวเบิ่งเด้อกับผู้นี้ผู้ไผถามลูกสาวเบิ่ง
อันนี้คือไผอันนี้คือไผแม่ไงอันนี้คือไผนี่
จากแล้วเขาว่า
อ่ะ
มานำ
อุ้ยขอบคุณครับ
มันมีอยู่ติเขาว่า
แพ้วเผากับไม้พัชรีบันลูกข่อยเนี่ยขึ้นซีมาบางโคกาเนี่ย
เออ
นี่สบายนี่คุ้มค่าเนี่ย
สิมีคนพาไปบ่
เอาอยู่นี่คือคนละบ้านสินี่
ยายอยู่
อ๋อ
อืม
เราไกลกลัวเด้
มันนี่มีรถกลับบ่นี่ยาย
บ่ทันมีดอกเขาสิมาหับอยู่
แล้วใส่กันไปรถบัสแล้วมาลูกเลยไปทวัด
อ่ะไปล่ำเลย
ไปทวัดบ่นี่สิไปเตียงตู่จะไปติ้นแถวหน้า
โอ้เอาไปเทศอีหอม
เต้นดี
โอ้รถมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วรถมาแล้วไปครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับ
ครับบ๊ายบายปิดเทอมมานี่โอ้ปิดเรียนวันเสาร์เนาะโอ้วันนี้วันอาทิตย์
เอาไปน้ำเด้อบ่มีหมู่น่ะ
ไป
สอนง่ายอยู่ดอก
บ่อยโทรศัพท์มันนั่งยางคักไป
ยายเดินคุ้มค่าเด้อบ้านโคกาสบายต่อไม้พัชรีกับแพ้วเผา
เออเออ
เขาพาไปก็ได้ไป
เอาเมียกลับทางไหนรถมาไป
เรารอรถ
อ๋อ
เดี๋ยวคนขายยังก่อน
ครับเดินทางปลอดภัยครับแม่
เดินทางปลอดภัยคุณแม่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับเด้อครับพี่น้องเด้อ
ช่องไทยมากับพวกเขาไปลินหลังเวที
คือพอกัน
โอ้ยเนาะ
บ๊ายบาย
โอ้ยสิเป็นอย่างที่หลัง
คุณน่ะ
เดี๋ยวสิไปบ้าน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ้านแพง
โอเคครับพี่น้องสำหรับสำนีไว้สำนีได้ครับผม
ติดตามดิ